สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยศาสตร์นะครับวันนี้ผมจะมาแชร์สูตรหวยลาวพัฒนาวันที่ 8 สิงหาคมนะครับชื่อสูตรว่าฟีโบนัชชีสูตรนี้ไม่ใช่การเดาหรือสุ่มนะครับเราจะดูจากคณิตศาสตร์ล้วนๆจากลำดับฟีโบนัชชีลำดับฟีโบนัชชีคืออะไรเพื่อนๆสามารถค้นหาใน Google ได้นะครับมันจะเรียงลำดับจาก 0 1 1 2 3 5 8 13 นับไปเรื่อยๆนะครับการนับคือนับยังไงนะฮะมันจะรับเพิ่มไปเรื่อยๆก็คือ 0 1 1 2 3 5 ก็คือเอา0เอา 1 1บวก1เป็น 2 2บวก1เป็น 3 3บวก2เป็น 5 5บวก3เป็น 8นะครับมันจะนับบวกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับและบวกกับอัตราส่วนทองคำนะฮะที่เจอกันได้ตามธรรมชาติจะได้คือ 1.618 นั่นเองมาดูกันก่อนแล้วกันนะฮะจะได้ไม่เสียเวลานะครับงวดประจำวันที่ 8 สิงหาคมนะครับเราจะเอาเลขมาเรียงกันคือ 8 ก็คือวันที่ 8 เดือน 8 ก็คือเดือนสิงหาคมนะครับปี 68สำหรับเลข 3 ตัวบนนะครับเราจะบวกวันบวกเดือนแล้วก็บวกวันก็คือ8บวก8บวก8เท่ากับ 24 อันนี้คือเลข 3 ตัวนะครับเพิ่มวันซ้ำเพื่อเน้นพลังนะครับคือวันที่ 8สำหรับเลข 2 ตัวล่างนะครับปีเศษหารนะครับด้วย 10 ปี 68 หารด้วย 10 จะเหลือ 8 ทีนี้นะครับเราก็เอา 8 เมื่อกี้มาบวกกับเดือนนะฮะบวกกันแล้วได้ 16 ก็คือ8บวก8ได้ 16 นั่นเองสำหรับเลขวิ่งนะครับวันเหลือเศษหารด้วย 10 เอา 8 มาหารด้วย 10 ก็จะเหลือ 8 และทีนี้นะฮะคำนวณจากลำดับฟีโบนัชชีของแต่ละเลขฐานนะครับก็คือนะฮะฟีโบนัชชีเริ่มจาก 0 1 1 2 3 5 8 13 21 34 55 89 144 บวกไปเรื่อยๆนะฮะแต่ละตัวคือผลบวกของ 2 ตัวด้านหน้านะครับทุกคนทีนี้เราก็จะได้ลำดับฟีโบนัชชีมาเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับแรกครับฟีโบนัชชี24 นะฮะ24 เราก็จะบวกนับไปเรื่อยๆเราจะได้คำนวณมาแล้วก็คือ 46368 นั่นเองส่วนฟีโบนัชชี16 นะครับ16 ก็คือเลขที่เราเอามาบวกกันก็คือสำหรับปีบวกกับเดือนนะฮะได้ 16ลำดับฟีโบนัชชีเรารวมกันแล้วนะครับนับไปเรื่อยๆได้มาที่ 987 และสุดท้ายครับฟีโบนัชชี8 นับไปแล้วได้ 21 นะครับผสมกับตาส่วนทองคำนะคูณด้วย 1.618 มาดูกันฮะสำหรับ 1.618 คูณด้วย 46368 คูณ 1.618 รวมกันแล้วนะครับได้ 75021.024 ปัดเศษให้ได้นะครับ 75021 นั่นเองส่วนสำหรับ 2 ตัวล่างนะครับเราจะได้มา 987 คูณด้วยลำดับอัตราส่วนทองคำคือ 1.618 นั่นเองก็จะได้มา 6.999 ปัดเศษลงนะครับได้ 1596 สำหรับเลขวิ่งนะครับ21คูณ 1.618 นะครับได้ 33.978 ปัดเศษลงได้ 33 นะครับทุกคน ทีนี้นะครับเราจะเพิ่มความเด็ดด้วยพลังเลข 8 นะครับซึ่งเนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ 8 เดือน 8 ปี 68 มีเลข 8 เยอะมากๆนะครับเป็นเลขมงคลผสมกับเลข 8 เข้าไปตัวเลือกเพิ่มเติมเช่นนะฮะ821 896 และก็ 183 เพื่อให้เลขเด็ดปังยิ่งขึ้นทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปสำหรับแนวทางวันที่ 8 สิงหาคมสำหรับหวยลาวพัฒนา 3 ตัวบนนะครับจะมีนะฮะ021 821 120 201 896 968 693 นะครับสำหรับเลข 2 ตัว 96 69 นะครับแล้วก็ 86 68 นะครับเราจะมี 8 เพิ่มเข้ามานะครับทุกคนส่วนสำหรับเลขวิ่งนะครับเลข 3 เลข 8 และก็เลข 2 นะฮะ ถ้าถูกใจแล้วก็เอาไปลองลุ้นงวดวันที่ 8 เดือน 8 ปี 68 ดูนะครับถ้าถูกก็มาคอมเมนต์กันด้วยถ้าอยากได้สูตรใหม่หรือปรับอัตราอะไรนะครับบอกกันมาได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องพวกเราด้วยสำหรับช่องหวยศาสตร์นะครับเล่นอย่างมีสติอย่าลงทุนเกินตัวนะครับทุกคนสวัสดีครับ